สวัสดีค่ะ วันนี้สำรับกับแมวมีเมนูมานำเสนออ่อมไก่บ้านนะคะ มาเตรียมวัตถุดิบกัน ก็จะมีไก่บ้าน กวางตุ้ง ผักกาดขาว มะเขือเปราะ ใบแมงลัก ต้นหอม ที่ขาดไม่ได้คือผักชีลาว เรามาตำเครื่องแกงกันก่อนเลยค่ะ มีพริกแห้งแช่น้ำ หอม กระเทียม กะปิ เอาพริกแห้งที่แช่น้ำออกมา แล้วก็โขลกลงไปในโครก แล้วก็หอมกระเทียมใส่ลงไป โขลกให้ละเอียดนะคะ เมื่อเราโขลกละเอียดแล้ว กะปิที่เราเตรียมไว้ก็ใส่ลงไปโขลกไว้เลย โขลกต่อลงไป โขลกจนเข้ากัน ให้เครื่องแกงกับกะปิมันเข้ากันให้เรียบร้อย แล้วเราก็ตักเครื่องแกงเนี่ยออก เตรียมไว้ ต่อไปเราเอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟนะคะ น้ำไม่ต้องเยอะ ตั้งไฟลงไปแล้วก็เอาเครื่องแกงที่เราตำไว้ใส่ลงไปในหม้อ ปล่อยไว้ปล่อยให้น้ำมันเดือด ล้างก้นครกแล้วก้นครกเทลงไปได้เลยนะคะ ใส่ตะไคร้ที่เราเตรียมไว้ลงไป พอน้ำเริ่มเดือด เราก็ใส่ไก่ ไก่สับ ไก่หั่นที่เราเตรียมไว้เนาะ ใส่ลงไป ไม่ต้องคนเนาะ ใส่ลงไปวางไว้ คนเดี๋ยวมันจะเละ เราก็ใส่ ใส่แล้วปล่อยให้เขาเดือด เดือดได้สักพักหนึ่ง ปิดฝาหม้อไว้ปล่อยให้เดือด ให้ไก่เดือด ให้ไก่สุกเนาะ พอไก่สุกเสร็จแล้ว พอเปิดฝาออกมาเราก็ใส่ผักที่เปื่อยยาก ใส่มะเขือก่อนเลย ใส่ผักกวางตุ้ง ตามลงไป ผักนี้แล้วแต่ชอบเนาะ ใครชอบผักอะไรก็ใส่ได้ น้ำอะไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจากผักเขาจะออกมา พอผักเขาเริ่มสลดลงนิดหน่อย เราก็ตามด้วยผักกาดขาว ใส่ผักไป ผักจะดูเต็มหม้อนะ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวพอเขาสลดแล้วก็ลงไปอยู่ในน้ำแกงเรียบร้อย มันก็จะแบบ เราจะคนไว้แล้วก็ปิดฝา ปิดฝารอให้เขาเดือด เปิดฝาออกนี่ น้ำมันยุบไปแล้วนี่ มาปรุงรสกันด้วยน้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าไปประมาณสามกระบวยใส่ไปเนี่ย ชิมเนาะ แล้วแต่ชิมเอาว่าใครชอบรสไหน เห็นไหมน้ำ น้ำเขา น้ำจากผักเขาออก พอเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ผักชีลาว ต้นหอม ตามด้วยใบแมงลัก แค่นี้ แค่นี้แหละ แล้วเราก็ชิมเนาะ รสชาติโอเคแล้วเนี่ย ปิดฝา รอให้เดือดอีกสักพักหนึ่งก็ใช้ได้แล้ว โรยหน้าด้วยพริกสด อันนี้เด็ดมาก อยากให้ได้กินนะ หอมฟุ้งเลย เสร็จแล้วค่ะ อ่อมไก่บ้าน น่ารับประทานไหมคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปหน้าแมวจะมาทำอะไรให้กินอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ